วันนี้ตั๊กก็จะไปดูเครื่องทำน้ำอุ่นให้หลังข้างๆนะคะ ทุกคนหลังที่ตั๊กอยู่ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นอันด้านล่างนี้ค่ะ ทุกคน 2,090 บาทนะคะ ทีนี้พี่เซลล์เขาก็เดินมาบอกว่าทำไมไม่เอาข้างบนเลยนะคะ อันละ 2,390 บาทห่างกันแค่ 300 เองนะคะ อันข้างบนมันจะเป็น 4,500 วัตต์นะคะ อันข้างล่างมันจะเป็น 3,500 วัตต์นะคะ ตั๊กก็เลยไปดูเนื้อหมูด้วยค่ะ ทุกคนจะเอาไปทำแหนมนะคะ ทีนี้มีคนบอกว่าถ้าจะเอาไปทำแหนมต้องเป็นเนื้อหมูสดเท่านั้นนะคะ ตั๊กก็เลยไม่ได้ซื้อค่ะทุกคน เขาบอกว่าถ้าเอาเนื้อที่มันแช่แข็งมาแล้ว เวลาเราไปทำแหนมปล่อยไว้หลายๆวันนะคะ เดี๋ยวมันจะทำให้เนื้อดำได้นะคะพี่ๆ หรือว่าเนื้อจะเน่าอะไรประมาณนี้นะคะ ต้องเอาเป็นแบบว่าเนื้อหมูสดนะคะ เพราะว่าเราต้องหมักไว้หลายวันนะคะ แบบทำให้มันเป็นแหนมนะทุกคน ตั๊กไม่ได้ทำคลิปหลายอาทิตย์แล้วนะคะ ทุกคน ไม่รู้จะทำอะไรอะทุกคน เพราะว่าตอนนี้ตั๊กก็ไม่ได้ทำอาหารนะคะ นานๆจะทำกินเองที ช่วงนี้ซื้อกินอย่างเดียวเลยนะคะพี่ๆ ตั๊กก็ใช้ชีวิตปกติเลยนะคะ เหมือนที่ตั๊กเคยทำคลิปให้ทุกคนดูนะคะพี่ๆ ทีนี้นะคะ สิ้นเดือนนะคะ ทุกคน ปีใหม่นะคะ ตั๊กก็จะไปเค้าดาวน์ที่พัทยาค่ะทุกคน ตั๊กจะไปเที่ยวเกาะล้านนะคะ จะไปนอนเกาะล้านสัก 5 คืนเลยนะคะ ทุกคน ก็เตรียมกระเป๋าแล้วนะคะ ไม่รู้จะตื่นเต้นไปไหนนะคะพี่ๆ อยากไปมากๆเลยนะคะ ไม่ได้เที่ยวนานแล้วนะคะพี่ๆ จำได้ว่าไปครั้งล่าสุดน่าจะไปมาเลเดือนเมษา อุ๊ย ไม่ใช่ เดือนพฤษภานะคะ ทุกคน ทีนี้ก็ไม่ได้ไปไหนอีกเลย แล้วก็ไปกรุงเทพมาล่าสุดนะคะ คิดยังไงไม่รู้นะคะ ทุกคน ถึงอยากไปเที่ยวพัทยา มันก็ใกล้ด้วยนะคะ แล้วก็ประหยัดตังค์ด้วยนะคะ อันนี้ก็ถือว่าเยอะแล้วนะคะ แล้วก็ไปหลายวันด้วยนะคะ ไปครั้งนี้ก็คือนอนที่นู่น 8 คืนเลยนะคะ ทุกคน มันจะได้ไม่ต้องอยากไปบ่อยๆนะคะ ไปนอนที่นู่นทีละ 2-3 คืน แล้วก็กลับมาแล้วก็อยากไปอีกแล้วอะทุกคน มันแบบมันไม่เต็มที่นะคะพี่ๆ ตั๊กก็ให้ช่างมาซ่อมปลั๊กไฟให้นะคะ แล้วก็ให้มาติดโซลาร์เซลล์อันนี้ด้วยนะคะ ทุกคน ตั๊กก็เปิดไว้ประมาณ 3 อาทิตย์แล้วแหละนะคะ เปิดทิ้งไว้นะคะ ทุกคน ตั๊กจะดูว่าถ้ามันไม่โดนแดดแสงมันยังจะออกอยู่ไหมนะคะ แสงมันออกนะคะ ทุกคน ขอแค่โดนความสว่างก็ได้นะคะพี่ๆ ตั๊กก็มาติดไว้ตรงสามเสานี่เลยนะคะ ตอนกลางคืนมันจะได้ออกแสงไฟสวยๆค่ะ